มึงสร้างเล่นกับแม่ชีแท้ ฮ่า ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
พี่เณรเอ้ยหลายวันกายมานี่มีอาการเป็นหลายต่าง ย่านแต่ทางปลายน้องสิตายทิ่มบ่ยัง อยากมาสั่งพี่ไว้หานางจากตายนี้ เจ้าอย่ามีคนหักผู้ใหม่มาแทนน้อง
ตัวเถอะ
ส่วนทองไขแม่นสิตายเสียสิ้นวิญญาณไปเกิดชาติใหม่
ทองไข
สิระลึกชาติได้แม่นไกลไกลสิล่วงตาม สิไปเกิดอยู่ฟากน้ำคนละแผ่นดินเขียว น้องสิเที่ยวทางลัดซอกหาจนพ้อ
ทองไข
อยู่ในหมอในโลงคงใดกะแล้วแต่ คำโพยจำไว้แน่ คำสัญญาตั้งแต่กี้ทางเจ้าอย่าสุไล ละสัญญากันตั้งไว้อย่าคือโลกสัญญาหมางคือสัญญาวิชัยลาดน้องบ่เอาแนวนี้ ละสัญญาดีบ่กลับปีนให้คือดินกับพื้นโลก แม่นสิมีโศกห้วยหนองน้ำวางบึง
ทองไข
ให้เป็นที่เพิ่งได้อาศัยสัวชีวังดับ สัญญากันแต่วันนับอย่าสุไล
ทองไข ทองไข ลุงปัวป้ามองทองไขเสื้อผมนี่นี่
สัญญากันแต่วันนับอย่าสุไลวางเว้น ละแม่นภูเขาสิเป็นแป้งของแข็งเนื้อละเอียด กบเขียดปลาเปิดน้ำทำห้วยหาเพียง น้องกะบ่ได้เตียงสิลืมพี่หนีหาย เมืองหนองหานหนองคายบ่พลาดพังลงน้ำ
เป็นไงเนี่ย
น้ำมายังแน่เด้ออ้าย สัญญากันสั้นผู้ใหญ่ พี่เณรเอ๋ย ตายแล้วเกิดชาติใหม่
เป็นจังได
น้องสิจื่อชาติใด ให้ไทบ้านเพิ่นสะออนเด้อพี่ เออ ไอ้แหลม
ฮะเป็นไงล่ะ
ไอ้แหลมหลวงปู่อยู่ใส่
หลวงปู่กำลังจะกินเกือบ <laughs> มันเป็นไหนล่ะมันเป็นไหน
หามึงเอ้ย
ฮะ
ค่อยหมดโอกาสสิตาสิข้องเจ้ากับพี่เน่นอีกต่อไปแล้วล่ะเอ้ย
เอาคือวางสั้น
ขณะคอยตายนี่จากเจ้าอีหลีเจ้าจะฝ่าผ้าพี่เน่นสิกนี่จากบัดนี้เด้อเอแหลม
เป็นหยังบ่ให้ศีก
บวชทาคอยอยู่นี่สักก่อนห้าคอยไปเกิดศาสตร์ใหม่เราก็สิฟ้าวกลับขึ้นมาหาพวกเจ้าอยู่วัดนี้เด้อเอ้ย
ให้บวชทาอยู่นี่บ่ให้ศีก
จ้า
มึงสิมาเกิดไหม
จ้า
เอากันห้ามึงมาเกิดมุตุจะศีกตี สิบ่รอเท่าอยู่นี่ตี
เจ้ารับปากคอยโลดเอ้ยเจ้ารับปากคอยโลด
แม่นี่ลิ
เอาเอโค
เอาไม่ยังอก <laughs> คือว่าออกเขียวรถจังเดียวเอกโคเลยว่าสันอย่ามันค่อยแปลว่าได้
เอากันบ่เป็นตะไงตะยั่ง ก็ตั้งต่อเอาลาและลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรม
เอาพระสงฆ์คือว่าเอาฮะเนี่ย
พระสงฆ์บ่ตั้งต่อก็ได้ดอก
มันเป็นยัง
มันลักแกนบักฮวง สอหาจะแตกที่
เพิ่นบ่เห็นก็เว้าให้เพิ่นฟังแท้
ทองไข
เอา
ท้องไข่แข็งใจไว้ลมหายใจพัดยังอ่อนคือจังมาทุลาตอนโหมขอนเขาบนตา
เรียกไปเอานี่ สิวิอีกรวนมากกว่าเดียวเนี่ย
เลี้ยวไปเห็นหมอมายบุญชูพี่น้ำตาตก
ก็ใครก็เจ้าเป่าด้วย
ท้องไข่ย้อมือโหนบน้องสั่งควมตอนทาง
โอ้ยากไม่ตายจ้า
สี เน้นก็ไม่ออกกอดกันอีกแล้ว
พี่แน่นเอ๋ยตกวางอาวสานสิ้นความตายตัดสวัสดขาดสัมพันธ์เกี่ยวของต้องไข่น้องสิสั่งลา
ตั้งใจดีๆละ
ละหากเป็นมีชาติหน้าน้องขอความพี่บุญสู้แน่เด้อ พี่เน้นดูให้มันคักน้องบ่ยื
ว้าย
น
โอ้ย
น้ำ
ว่าแม่นหัวอย่าง
เจอ
ว้าย
อันนั้นหัวเน้น
หลงหัว ตั้งใจดีๆ
ให้พี่เอาแนวแต้มคือท้องไข่เฮ็ดให้พี่หมายการไว้ภายหน้า พบกัน สำหรับชาตินี้นั้นความหักผสมหวังตั้งใจอธิษฐานหากก่อนสิตายไว้ สิ้น
แค่ไหนล่ะปู
สาธุเด้อบัดหาดินถมนาดวงวิญญาณกลับมาเกิดชาติหน้าให้พ่อพี่
ยากแท้เนาะ
มันมาเกิดว่าทันกันไหมเนาะ
พี่เน้นเอ๋ยสำหรับในชาตินี้น้องลาแล้วล่ะ
ห้อย
ทองไข
แน่แน่
ทองไข
ห้อย
เอา <laughs> พอดีละกับหลวงปู่ขันละได้มาโดดแล้ว
นั่น
ตายแล้วหนึ่งศพ
ขึ้นมาหาพี่เน่นคนละทองไ
นับอยู่หันละ
<laughs>
ข
เอาละละเอาละเบิดแล้วเบิดล้มแล้ว ตั้งใจดีๆน้อยเอ้ย ตั้งใจเอาละ ตัดจิตตัดใจซะละ
หลวงปู่ ทองไขตัดไปแล้ว ผมสิอยู่เห็นหยัง
ห้อย
นั่นสองศพ
เอาขึ้นไปจังสั้น
ห่วย
หลวงปู่ ทองไขตายไปแล้วผมจะให้ยังปอกโหลด
โอ้ยมันกับปอกแล้วเนาะคันนี้ปล่อยลงแห้งกับหัวแตกทนจ้ะ เนียนเอ้ย เนียน ขึ้นมาหาพระก่อน โอ้ยเจ้าข่อยที่ว่าจังไหนแม่ทิพย์เป่าน้ำให้ข่อยเนี่ยเร็วเร็วเร็ว
หามึงเอ้ย
เป่าน้ำเป่าน้ำ
ห้อยโอ้ย
เฮ้ย
มันลวง
<laughs> ข่อยบอกเป่าว่ามันข่อยบอกกิน
มันหูอยู่
อันเป่าใช่เน้นปุ่นแม่ห้วย
ละ น้อยตั้งใจดีๆละ ละ
โอ้
สู้เอ้ย
กระตุกงึกงึกขึ้นมาแล้วโอ้
ปิงแล้วปิงแล้วเอาปูไม่แน่นห้อย
เนี่ย
เอาแน่นแบบปูโอ้ว่ายังกับบ่ถือ
ห่วย เท่าพอแห้งยังเอิ้นกูเน้นอยู่เนี่ย
<laughs> สร้างมาจากเป็นแน่น
ขึ้นมาละลุกขึ้นมา
ทองไข
ลุกขึ้นมาละ
ทองไข
โอ้ย อันนี้มันว่ามันท้องไข่นี่ท้องปู โจกเขามาอย่างนี้มันว่ามีอย่างดอกมีแต่ไหนบักมีแล้วอยู่เนี่ย
ขอจากไหนเนี่ย
นี่ แต่เจ้ามีไหนบักทุเรียนเฮียงกันอยู่หันว่าปั่นข่อยจักเทีย
กี่ปีเว้ย
ขึ้นมาหาพี่เน้นก่อนละ
เอาขึ้นหาจากไหนผู้นึงตายแล้วล่ะเอ้ยหักจิตหักใจสามันทำเป็นธรรมดาดอกมันจำเป็นดอกแนวมูเนี่ยมันบ่มีผู้ใดที่อยากเป็นดอก
หมุนสู้เบิดบอลวาว หัวใจเราแสนสลดแสนตื้นตันลัน โทษผ้าพดในตอนนี้
นี่แหละเพิ่นว่าทุกคนต้องใช้แต่ไม่มีใครต้องการ
ความโศกีมโนการ แสนกสันนานา ความบ่คาดคิดไว้สร้างเป็นได้แน่นอน
เอาละละเอ้ยธรรมดาละคนเฮาเกิดมากับนี้เท่านี้แหละ
ภาพคนหลักแสนสะท้อนหัวใจอ่อนสิไว้ดับพ่อปั่นหินมาทับตึงเต่งในใจอาย
ธรรมดาละมันเกิดบ่ทันกันลูกเอ้ย
หัวใจชายในตอนนี้บ่มีหยังสิเทียมทอง เหลือแห้งชายมาพบพอ ท้องไข่สู้มาด้วยวันตาย นะ ป้า
จ้า
ก่อนทองไขสิตายทองไขบอกว่าหาแนวมาการมาหมายทองไขไว้ ป้ามีผู้แดงบ่ครับ
บ่มีแล้วล่ะ ข้อยบ่เคี้ยวหมาก
ปู่ก็บ่กินหมากหรอกล่ะ
เสี่ยวหยังสนะป้า
เอาขี้หมอ
โอ้ย อย่าเว้าหยาบในวัด ยังว่าขี้เหม็นหมอ
ขี้หีหมอ
เนี่ย
หมอ หมอไม้เอกหมอ
ไม้โทหมอ ตัตวาหมอ
เอาล่ะ
มันเป็นหยังว่านั่งใกล้กันเถอะบุ โอ้ยเว้ย
เอา แพงหอดบ่นั่งบาดนี้
นี่
กูสิซื้อให้หาบขายดอก
ป้า
ฮะ
ผมเสียวการเอาไม้ไว้หน้าผากทองไขนี่เนาะป้าเนาะ
เอาคือบ่จับถูโลด
เอ้า จับถูเกิดมาสนาทองไขกะหน้าดำสตป้า
นั่นตัวมันสิแล้วเห็นไก่เพ้อเวอเพ้อเวอโลด
ก็ท่านก็เอาศพนี่จุ่มลงหม้อน้ำย้อมโลดท่าน
โอ้ อ่ะ
สาธุเด้อ หากชาติหน้ามีจริง ขอทองไขคืนมาหาพี่เณรอีกเด้อล่ะเด้อ พี่เณรสิคล้องสิถ่าอยู่วัด
เออ ให้สมคำอธิษฐานเด้อล่ะเด้อ ให้สมมุ่งมาดปรารถนา
เออ
ไปละแม่ โอ้ บ่
ไปฮักอกฮักจิตฮักใจซะ แล้วก็แม่ป้าสิจัดการดอก สิขึ้นหอกระจายข่าวเอิ้นญาติเอิ้นโยมก่อน
เอาเอิ้นหยังยากพุ้นน่ะ ให้ฝากความไปนำเพิ่นพุ้นก็ได้ตั๊วพุ้น
บ่ถนัดขึ้นหอกระจายข่าวนี่ละ
เอาเว้าอยู่ล่างมันก็ดังถึงอันลำโพงพุ้นตั๊วเดี๋ยวนี้
ห้อยนั่งอยู่หั่นเปียงเย็นนี่สิตายบ่
เนี่ย
เกาเหลา ห้อย
เนี่ย จังซั่นแล้ว เอิ้นหาแต่แนวสิแตกหั่นแล้ว จับไมค์ขึ้นเพิ่นก็ว่า อะโหล อะโหล ซั่นตั๊ว
ว่าสิว่าซั่นล่ะ มันคือพ้อแต่เกาเหลา อะโหล ขณะนี้ทางในบ้านมีคนอยู่ไหม ถ้ามีขอให้รีบมาทางวัดด้วย ห่วย
ด้วยจังไหน ด่วนซั่นตั๊ว
ลืมใส่ตัวนอ ขอให้รีบมาทางวัดด่วน เพราะเดี๋ยวนี้มีคนมาตายอยู่ที่วัด ทราบและเปลี่ยน อีแหลมทองเป็นผู้ประกาศ โอ้ มาแล้วเว้ย
ผู้ใดเป็นหยัง หลวงปู่ตกกุฏิตายติ
นั่น หลวงปู่ตกกุฏิตายจังไหน ข่อยนั่งโคโมอยู่ตาบ่มืนติ เอ๊ะ
เอิ้นมาหยังคือส่งเฝ้าส่งฟังแต่ขันแม่ซี่
อ้าว ทองไขมาตายอยู่วัดมาแม่นมัดอาทีซอยกันสะดอกโยม
ไม่ใช่ทองไขตาย
แม่นแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นผู้หญิงผู้หญาจังได๋มาหาตายเสวัดเสวานี่นี่
เอามาเรียกบ่ได้ บ่เกิดบ่ตายธรรมดาดอกโยม
อุ้ย แล้วบ่ย่านสิกากินวะนี่
นั่น นั่น มั่งหันกะห้ามแม่ชี บัดนี้สิแม่นเจ้าซั่นติฮะ ข่อยห้ามอย่าเว้าเรื่องนี้ในวัด จำไว้ เอ๊ะ
เอา แม่ชี ฮะ คันว่าเรื่องในวัดมันเป็นหยัง
หลวงปู่สิแขน
นั่น
แฮงเว้าแฮงล่าม
อันสอรอฮู้จักแท้แล้ว มา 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 มาเมียน
โอ้ย มาแต่ไสก่อนนี่ มาแต่เล่นไฮโล
เล่นไฮโล
โอ้ย เป็น อบต. อย่างดี
เป็น อบต.
หาเล่นไฮโล
หาเล่นไฮโล แต่ว่า อบต. นี่แปลว่าหยังวะ
เจ้าของผู้เป็นก็แปลบ่เป็น สิให้แปลท่านบ่
ให้แปล
อบต.
นั่นแล้ว
อมบักแตง
อุ้ย
มันบ่แม่น
แม่ง
อบต. เอาใบตาย
เอาใบตายปู แม่นละ
ได้เกิบ ได้เกิบ
แน่ แน่ อันนั้นเกิบผู้ตาย อย่าไปบาย มันเป็นของพระ ข่อยจองแล้วดีตัว ข่อยบ่ถอดเอาแต่แล้วย่างเข้าวัดมาพุ่น
อันไหนก็สิเอาเบิดไป
เอาอยู่ในเขตวัดเนาะ เอากอดคอคนด้วยผี คันย่านตก เนี่ย โอ้ย อันโจมผีไปยังมาคิกมาฮอนดอกกระดอกกระเดียดแท้ฮะเนี่ย ตีนถิ่นทั้งใต้แล้วว่าเอา <laughs> เลี้ยวเข้าไปเหลี่ยมมากเลย
นั่น
โอ้ ภาพอย่างนี้ต้องขยาย
เออ ผู้ตายก็ตายสิมาขยายอยู่หั่นแล้ว
ไปไปไป ถือ เก็บข้าวเก็บของ
มาบาดนี้เมี้ยนของซอยกัน
ไป อ๋อ
บ่กินดอก แพงหลาย ดึกถิ่มก็ได้เด้ สั่ง โคตรโพ่เว้ย มายากแต่นอกหมกลาของฝากคนนี่ หากินซีนมาเลย เอ้า ให้เราเด้อ
ไปไป เห็นไหม
บ่กินจะคำ เอ้า อย่าพาไป มาเอาซอยแน่หมอแม่หมู่เนี่ย
เอาซอยจังไหน ข่อยก็หมดมือแล้วนี่ ข่อยมีสองมือเนี่ย
เอาปากกันได้ว่างๆอยู่
เอาปากจังไหน เจ้าจะให้ข่อยคาบฉันบ่
ก็แล้วแต่แหละว่างหัน เอาลองเบิ่ง เอาละเด้อ ลัดเอาหมอเด้อ ขวมทงไปแล้ว แล้วมาหยังนี่ก็ได้ ประกาศ คนชื่อเบ้า เหรอ เอาเงียบ ไปบ้านนี่
เว้ากันอย่างจ้อจั่นทั้งสองฝ่ายก็เห็นดี สาวทองไขหรือบุญสู้ผู้ที่จำความใด ไม้ปูนแดงเอาไว้ก็ยังเห็นฮอยการ พี่น้องฟังนิทานฮอย